ค่ะ ก็สวัสดีแฟนเพจแฟน YouTube นะคะ จากเมื่อคืนพาน้าไปหาหมอโรงพยาบาลนะคะ เจอคนผู้ป่วยที่ติดยาเสพติดเยอะมากนะคะ ที่คลุ้มคลั่งนะคะ น่าจะเป็นยาบ้า แล้วก็ประกอบกับที่ว่าส่งยาสมุนไพรไปบางที ไหมงานเยอะนะคะ ก็เลยต้มให้ไม่ทัน ส่งให้ไม่ทัน แต่ละพื้นที่แต่ละหมู่บ้านเนี่ย มันก็มีติดเยอะ ติดเยอะแล้วก็ขอกันเข้ามาเยอะ อย่างเมื่อวานก็ที่บ้านเองนี่แหละค่ะ แถว คุ้มหนองหวายคุ้มเนี้ยก็มาเอา ก็ทำไม่ทัน ไหมก็เลยว่าจะมาไลฟ์แบบ สอนให้แบบ ทำเองอะนะคะ ให้ผู้ปกครองหรือว่าให้ผู้นำในชุมชนนะคะ ทำเอาให้บำบัดกันเองในชุมชนแต่ละหมู่บ้านนะคะ ก็อย่างที่ได้คุยกับผู้นำ หลายชุมชนนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้สูตร ก็เลยจะอัดเป็นคลิปให้สูตรไปพร้อมกันเลยนะคะ สูตรที่ไหมทำแจกอยู่นะคะ ไหมก็จะใช้ปลาไหลเผือกนะคะ หม้อหนึ่งนะคะน้ำสะอาดนะคะ น้ำดื่มเนี่ย7 ลิตร แล้วก็ ปลาไหลเผือกเนี่ย7 ขีดนะคะ ปลาไหลเผือกก็ สับเอาเป็นต้นอย่างเงี้ยค่ะ ต้นเอาหาต้นปลาไหลเผือกมา เอาส่วนต้นมันนะคะลำต้นมันมาสับ แล้วก็ชั่งให้มันได้7 ขีดนะคะ น้ำ7 ลิตรนะคะ ปลาไหลเผือก7 ขีด แล้วก็ รางจืดนะคะรางจืดจะเป็นแบบนี้นะคะ รางจืดเนี่ย ใช้17 บาท 17 บาทชั่งได้ยังไง ก็เราเอาเงิน17ไป17 บาทนะเหรียญ10แล้วก็เหรียญ5แล้วก็2 บาทเนี่ยชั่งก่อน ชั่งว่ามันได้กี่ขีด ก็เอาจำนวนใบรางจืดนะคะ ชั่งตามจำนวนที่ได้ รู้สึกว่าไหมชั่งมันจะได้7 ขีดพอดีนะคะ ก็เป็นใบรางจืด7 ขีด ปลาไหลเผือกนี้7 ขีดนะคะ แต่ตัวเนี้ยมันจะไม่ถึง7 ขีดเต็ม ลองชั่งใหม่เพราะว่าบางทีตาชั่งมันจะไม่อันนี้ก็น่าจะประมาณ17 บาทเนี่ยน่าจะประมาณครึ่งโลหน่อยๆนึงอะค่ะ ก็กะไม่เป็นไรมากนะไม่เป็นไรเพราะว่ารางจืดมันไม่อันตรายนะคะ เสร็จแล้วก็เอา ใบมะขามอ่อน นี่นะคะ ใบมะขามอ่อนเนี่ยให้มันได้สัก7 ขีดเหมือนกันนะคะ ต้มใส่นะต้มใส่ด้วยกัน แล้วก็ใบกระท่อมซึ่งตอนนี้หาซื้อง่ายอยู่อันนี้ต้มไปแล้วมันเลยแห้งนะคะ ใบกระท่อม17 ใบ 10แล้วก็ลำกัญชานะคะ หั่นยาวประมาณเนี้ยลำของต้นกัญชานะคะ ก็คือ ที่ไหมส่งไปเนี่ยก็จะเป็นเลิกยาบ้า เลิกยาไอซ์เลิกเฮโรอีนนะคะ ก็คือใช้สูตรนี้ได้เลย ก็ใบกัญชาเนี่ยอีกนะคะใบไอ้ต้นลำกัญชาเนี่ยนะคะ สัก หักยาวประมาณเนี้ยสัก7 ต้นนะคะ โยนลงไปในหม้อด้วย ต้มประมาณ1 ชั่วโมงนะคะ1 ชั่วโมง ต้องต้มให้มันได้1 ชั่วโมงนะคะ ก็ไม่น้ำก็ เติมได้นะคะ เติมได้อย่างน้อยก็คือ2ลิตรหมายถึงว่าถ้าน้ำมันถ้าเราใช้ถ่านต้มอะค่ะน้ำมันจะระเหยเร็วเราก็เพิ่มได้อีก2ลิตรเป็น9ลิตรนะคะก็คือน้ำทั้งหมดอะต้องใช้9ลิตรคือใส่ไปล็อตแรกอะค่ะ ใส่แค่7ลิตร นะคะแล้วตอนต้มเนี่ยก็ค่อยเพิ่มน้ำอีกประมาณ2ลิตรให้มันได้9ลิตรนะคะ แล้วก็กรองเอาน้ำนะคะต้มไว้แล้วอะค่ะ สามารถกรองน้ำ ให้พักไว้ให้มันเย็นนะคะ แล้วก็เอามากรองใส่ เย็นไว้ได้นะคะเอาเก็บไว้ได้นานนะคะให้ดื่มเป็นเหมือนชานะคะ ก็คือสูตรเนี้ยที่ไหมทำนะคะก็ให้ดื่ม7วันนะคะ ตัวเนี้ยนะคะ ก็สามารถกินแทนชาได้เลยมันจะออกเปรี้ยวๆเพราะว่าในใบรางจืด ใน ปลาไหลเผือกเนี่ยมันจะไปล้างฤทธิ์ยาเสพติดทุกชนิดมันจะลดอาการอยากยา มันจะไม่อยากเสพอีก แล้วใจของเขาก็ต้องอยากเลิกด้วยนะคะเสร็จแล้วถ้าในกรณีบางคนนะคะที่ถามมาทางกรุงเทพน่ะมันก็จะมีอาการข้างเคียงก็คือบางที พอเลิกยาแล้วมันจะผะอืดผะอมมันจะแบบ คลื่นไส้เวียนหัวคือร่างกายมันปรับสภาพไม่ทันนะคะ ก็เอาตัวนี้ไปต่อนะคะก็คือปรับสภาพร่างกายนะคะก็คือเนี่ยค่ะ ใบอ่องแซกอันนี้ค่ะแล้วก็ ยอดมะลุมนี่นะคะมะลุมนะคะ มะลุมแล้วก็เอามาปั่นนะคะปั่นใช้ผ้าขาวบางกองเอาแต่น้ำนะคะ เอาผ้าขาวบางกองเอาแต่น้ำเสร็จแล้วก็ ให้มันได้1แก้วนะคะมะนาว1ลูกบีบลงไป มีน้ำผึ้งเติมน้ำผึ้งหน่อยนึง นะคะเพิ่มความหวานหรือถ้าไม่มีก็ใช้น้ำตาลทรายแดงได้ แล้วก็ให้ดื่มนะคะเขาเรียกว่าการแห้ง ค่ะถ้าไม่สะดวกนะคะก็เป็นน้ำแดง เฮลูบอยเราเนี่ยค่ะ เอามาใส่กับโซดานะคะ ดื่มระหว่างนะคะเสร็จแล้วก็ให้ปรับอาหาร ให้ทานเป็นอาหารที่เป็นพวกผักผลไม้ที่มีฤทธิ์เป็นวิตามินซีให้เยอะนะคะ งดทานให้ทานเนื้อสัตว์ใหญ่นะคะเพราะว่า พอทานเนื้อสัตว์ใหญ่แล้วไอ้ระบบลำไส้มันจะย่อยยากพอมันย่อยยากอะค่ะ มันจะเกิดอาการอืดท้องแน่นท้องมันจะดันขึ้นหน้าอกมันจะจุก มันจะเป็นกรดไหลย้อนขึ้นมาข้างบนเพราะว่าคือเราจะต้องล้างพิษยาเสพติดเนี่ยให้มันออกทางทวารหนัก พอเราทานอาหารหนักเข้าไปเนี่ยลำไส้มันทำงานหนักยาเสพติดเนี่ยมันก็จะไม่ออกไปผ่านไปทางลำไส้คือมันจะไม่ไปตรงลำไส้ใหญ่ค่ะ มันจะย้อนตีกลับแล้วมันจะจุกมันจะแบบ กระวนกระวาย ภาษา ยาเสพติดเขาบอกว่าเหมือนจะลงแดงมันจะทำให้เกิดอาการเหมือนลงแดงแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ลงแดงหรอก ยาเสพติดมันตีย้อน มันจะเกิดอาการคลุ้มคลั่งมันจะหงุดหงิดมันจะโวยวายมันจะโวกเวกนะคะ ก็ให้ทานเป็นพวกอาหารอ่อนเป็นผักผลไม้เนื้อก็ให้เป็นเนื้อปลาเนื้ออะไรที่มันย่อยง่ายๆเป็นไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะโปรตีนหรือเป็นถั่วไปได้ยิ่งดีเป็นถั่วเป็นงาเป็นอะไรที่เป็นพืชสมุนไพร นะคะสัก7 วัน เสร็จแล้วก็ให้ดื่มน้ำ สูตรที่ต้มไปเมื่อกี้ที่ว่ามีใบรางจืดแล้วก็ปลาไหลเผือก แล้วก็ใบกระท่อมแล้วก็กัญชาที่ให้ใส่ไปในหม้อเมื่อกี้ที่เราต้มไว้ก่อนที่ว่า9 ลิตรนะคะใส่ตู้เย็นนะคะเอามาดื่มได้ตลอดเวลาเลย ดื่มก่อนนอนนะคะมันจะช่วยให้หลับนะคะ ก็คือเขาเรียกว่าเอาพิษบ่งพิษนะคะก็คือเอาพิษของ ยาเสพติดเนี่ยไปบ่งยาเสพติดออก แต่ก็ไม่ต้องใช้ต่อกันนานนะคะเพราะมันก็จะคือพอเลิกม้าเลิกชาได้มาติดกระท่อมกับกันเลิกยาบ้าเลิกยาไอได้มาติดกัญชากับกระท่อมแทนนะคะ ก็ให้ใช้ได้แค่7 วันนะคะ7 วันแล้วก็พัก แล้วก็มากินพวกผักผลไม้แล้วก็ใช้สูตรนี้ค่ะสูตรใบมะรุมสูตรก็คือปรับ เอาธาตุเย็นเข้าไปดับนะคะ ค่ะก็ สำหรับใครสงสัยอะไรก็ค่อยถามมาอีกส่วนตัว แต่สำหรับสูตรที่ทำให้นะคะใช้ได้เยอะใช้ได้ส่วนรวมนะคะสูตรปลาไหลเผือกแล้วก็ รางจืดแล้วก็ตัวที่ให้ต้มนะคะใส่ใบกระท่อมค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ